สวัสดีครับ ผมโจ Dear Book ครับ วันนี้เราอยู่กับหนังสือที่มีชื่อว่า Hear the wind sing หรือว่าชื่อภาษาไทยคือสดับลมขับขาน ผู้แต่งคือ haruki murakami ครับ และแปลโดยคุณนพดลเวชสวัสดิ์หนังสือฉบับที่อยู่ในมือผมนี้เป็นการตีพิมพ์ของสำนักพิมพ์กำมะหยี่เช่นเคยของผลงานของมุราคามินะครับ แล้วก็เป็นการตีพิมพ์ครั้งที่ 3 โดยหนังสือเนี่ยจะเป็นแบบพกพาหยิบด้วยมือเดียวได้เลยขนาดเล็กและมีทั้งหมด 132 หน้า ถือเป็นผลงานนวนิยายเล่มแรกของฮารุกิ มุราคามิ ว่ากันว่าวันหนึ่งมุราคามิกำลังดูเบสบอล และเกิดความคิดว่าตัวเองก็อยากที่จะเป็นนักเขียนนวนิยายเหมือนกัน สุดท้ายเล่มนี้คือผลผลิตครับ และกลายเป็นว่าเป็นนวนิยายเล่มแรกของเขาอย่างเป็นทางการ เล่มนี้เนื้อเรื่องจะเล่าถึงตัวละครหลัก2คน คือคนที่ใช้สรรพนามที่ชื่อว่าผม ผมจะขอเรียกคนที่ชื่อผมคนนี้ว่าพระเอกแล้วกันนะครับ เพื่อป้องกันความสับสน และอีกคนชื่อว่ามุสิกสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนที่รู้จักกันตอนกินเหล้า และหลังจากนั้นก็สนิทกันมาตลอดธีมของเรื่องนี้อันนี้คือต้องบอกเลย เพราะว่ามุราคามิเขาจะมีสไตล์การเขียนที่แต่ละเรื่องจะมีธีมไม่เหมือนกันธีมของเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องของมนุษย์นั้นไม่ได้เท่าเทียมกันหรอก และการเดินทางของคนเรานั้นเหมือนถึงการที่ชีวิตของคนเราในทุกๆวัน มันมีการวิวัฒนาการ เหมือนกระบวนการแปลงโฉม เปลี่ยนไปทุกๆวัน เปลี่ยนไปทุกๆวัน สุดท้ายแล้วเราก็ตายไป ทุกคนก็ลืมเรา แม้เราจะรวยแค่ไหน สุดท้ายเราก็อยู่ในหลุมศพเหมือนกัน โอ้โห ประมาณนี้เลยครับ ที่ผมคิดว่าทั้งหมดนี้คือแก่นของธีมเรื่องที่มุราคามิต้องการสื่อสารผ่านบทบาทของตัวละคร เรื่องนี้ครับคือมันไม่ได้มีตัวละครเยอะ ส่วนใหญ่มันเป็นการคุยกันระหว่างพระเอกและก็มุสิก โอเค อาจจะมีบ้างคือตัวคนอื่น เช่นบาร์เทนเดอร์ชื่อเจ หรือว่าจะเป็นเรียกว่านางเอกได้ไหมไม่รู้ คือมีผู้หญิงคนเดียวในเรื่องเลยครับ ก็คือนางเอกแวะเวียนมาเจอพระเอกบ้าง เขาขายแผ่นซีดี ซึ่งก็มีการคุยระหว่างตัวพระเอกกับผู้หญิงคนนี้บ้าง ส่วนใหญ่แล้วการบทสนทนาทุกอย่างที่มีการคุยกันนะครับ จะเป็นเรื่องของมนุษย์ไม่เท่าเทียม แต่ละวันทำอะไรบ้าง มีคุยกันเรื่องการเมืองด้วย พระเอกก็จะมีคนคุยในเรื่องนี้ก็คือผู้หญิงคนนี้แหละครับ ก็จะมีการเสวนาชีวิตประจำวันนี่แหละ ซึ่งไม่พ้นเรื่องเหล่านี้ แล้วก็เรื่องว่าในแต่ละคนนั้นมีอดีตอย่างไรบ้าง ตีบทความเรื่องต่อมีอะไรมีอะไรเนี่ยก็คือพอทุกอย่างที่มีการคุยกันนะครับ เขาก็จะมีการสอดแทรกด้วยธีมหลักเหล่านี้ ถามว่ามุราคามิเนี่ยสิ่งที่เขามีเสน่ห์เลยก็คือเรื่องของการปูที่มาของตัวละคร ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็ยังถือว่ายังทำได้ดี แต่ว่าไม่ได้ปูเนื้อเรื่องที่มันเป็น background ของตัวละครในทุกคน ผมไม่รู้ว่าคือนี้มันอาจจะเป็นเล่มแรกด้วย ก็มันเป็น part ที่1ของไตรภาคครับ มันอาจจะไม่ได้ปูในตัวละครที่ยังไปต่อ ในตัวละครคนที่โผล่เข้ามาแล้วอ่ะ มันก็จะมีการปู background ซึ่งนี้ถือว่าเป็นเสน่ห์ของมุราคามิอยู่แล้ว ซึ่งเราได้เห็นในเรื่องอื่นด้วย ถามว่าจริงๆแล้วผมยกตัวอย่างในส่วนที่ผมชอบแล้วกันนะครับ คือชอบเยอะเหมือนกัน แต่ว่าอยากจะขอพูดถึงบางส่วนแล้วกัน หน้า 104 ครับ หน้าปกนี้นะครับ เผื่อบางคนไปเจอในฉบับตีพิมพ์อื่นมาไม่เจอเรื่องเดียวกัน คือชื่อบ่อบนดาวอังคาร มุราคามิพูดถึงนักเขียนคนหนึ่งครับ ที่เป็นว่าชื่อฮาร์ตฟิลด์ คือผมก็ไม่รู้จักนะ แต่ว่าคือในเล่มเขามีเขียนข้างล่างย่อยว่าฮาร์ตฟิลด์เนี่ยคือเป็นมุราคามิพูดขึ้นมา ลอยๆขึ้นมาเพื่อที่จะแบบเชิงแบบพูดถึงเขาได้แต่งเรื่องเรื่องหนึ่งชื่อบ่อบนดาวอังคารคือเขาบอกว่าโลกเนี่ยค้นพบดาวอังคารแล้วพอไปถึงเนี่ยไม่เจออะไรเจอแต่บ่อและบ่อเนี่ยก็จะส่งคนลงไปเพื่อไปศึกษาว่าจริงๆมันคืออะไรกันแน่พอส่งคนไปปุ๊บก็หายถ้าสมมติมีสลิงไปให้เขาก็ยังกลับมาได้ถ้าไม่มีสลิงก็ไปก็หายซึ่งมันมีอยู่คนหนึ่งครับเดินไปเรื่อยๆเดินเป็นเพลินเลยไปโผล่อีกทีหนึ่งด้านหนึ่งของบ่อเขาก็ไม่เจอใครละไม่เจออะไรเลยสุดท้ายคือเวลาหายไปเป็นหลายล้านปีไอ้หนุ่มคนเนี้ยเขาก็อยู่คนเดียวเขาก็คุยกับลมซึ่งผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าในเรื่องนี้แทบจะไม่ได้พูดถึงลมมากแต่ว่าชื่อเรื่องชื่อสดับลมขับขานก็พูดกับลมโอ้หนุ่มคนนี้เขาก็ถามลมว่าอยู่มานานเพียงใดละเรียนรู้อะไรบ้างไอ้คำว่าเรียนรู้อะไรบ้างเนี่ยผมว่ามันทำให้สะอึกในเรื่องก็สะอึกลมเนี่ยก็กระตุกวูบหัวเราะแล้วก็เกิดความเงียบขึ้นต่อมาหนุ่มคนนี้ก็ยิงตัวเองตายเนื้อเรื่องมันก็มีแค่นี้เลยซึ่งโอเคผมไม่ได้ชอบที่หนุ่มคนนี้ยิงตัวเองตายนะครับแล้วผมเองก็ไม่ได้สนับสนุนให้มีการทำร้ายตัวเองด้วยแต่ว่าที่ผมชอบคือแก่นของเชิงปรัชญาที่มุราคามิเขาต้องการสื่อสารนะครับผ่านตัวละครเขาให้ตัวละครเนี่ยตั้งคำถามว่าแล้วที่เกิดมาคุณเรียนรู้อะไรบ้างคือผมว่ามันน่าจะผมคิดเองนะผมว่าเขาต้องการที่จะตั้งคำถามว่ามันมีการมีอยู่ของเราอ่ะมันเป็นยังไงเราได้เรียนรู้อะไรบ้างแล้วเราจะทำอะไรให้โลกใบนี้บ้างผมรู้สึกว่าคือเสน่ห์ของมุราคามิมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคือเราตีความได้หลายอย่างครับหลายมุมมองเราไม่รู้หรอกว่ามุราคามิจริงๆเขาต้องการสื่อสารอะไรแต่เราตีความแบบนี้แล้วอะนี่คือในเรื่องเบื้องต้นนะครับ trailer ให้เรารู้ว่าน่าจะเหมาะกับเราไหมเล่มนี้ถามว่าใครควรอ่านเล่มนี้แล้วอ่านเราจะได้อะไรแล้วข้อดีของหนังสือเล่มนี้เป็นยังไงหนึ่งคือหนังสือเล่มนี้คือเป็นเล่มแรกของมุราคามิเนื้อหาสั้นและพกพาง่ายจริงๆแล้วเล่มนี้คือทำให้มุราคามิแจ้งเกิดได้เลยแต่สำหรับมุมมองส่วนตัวของผมนะคือผมคิดว่ามันเหมาะกับแฟนคลับมุราคามิที่อ่านมาแล้วหลายเล่มของเขาแล้วแล้วก็มาอ่านเล่มนี้โดยส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้เหมาะกับคนที่มือใหม่ของมุราคามิหรือไม่เคยอ่านงานของเขามาก่อนคือด้วยเหตุผลสำหรับผมเองนะผมคิดว่าเล่มนี้พอมันสั้นแล้วมันมีภาคต่อทำให้เรื่องบางเรื่องอ่ะมันก็ค้างๆไปอย่างนั้นเลยอยู่ดีมันก็จบไปคือถ้าเราเป็นแฟนคลับมุราคามิเราจะเห็นแล้วปกติมุราคามิแต่งเนี่ยคือแบบมีนะครับ200-300หน้ามีครับในการแปลเป็นไทยเนาะคือบางคนที่ไม่ชินกับสไตล์มุราคามิพออ่านเล่มนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้บางคนเนี่ยคืออาจจะไม่ได้ชอบเลยแล้วไม่ได้อ่านเล่มอื่นต่อก็เป็นได้นะมุมมองของตัวเองโดยเรื่องนี้คือเสนอมุมมองของมนุษย์ได้น่าสนใจคือไม่ได้มีเรื่องธีมแฟนตาซีหรือว่าธีมโลกคู่ขนานอะไรมาเกี่ยวข้องแต่สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับมุราคามิอันนี้ผมมองว่ายังไงก็ต้องอ่านผมเองสารภาพเลยผมอ่านมุราคามิมาหลายเล่มละแต่ว่าด้วยความที่ตัวไตรภาคครับคือมันต้องซื้อมา3เล่มที่ผมเคยได้ยินเพื่อนเขาเล่าให้ฟังนะแล้วก็อ่านทั้ง3เล่มเลยเพราะมันมีตัวละครที่เชื่อมถึงกันนี่เดี๋ยวผมจะลองไปอ่านดูก่อนแต่ว่าคือพอมันเป็นไตรภาคครับเราต้องซื้อทั้ง3เล่มเลยซึ่งผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้มีเวลาอ่านจริงๆจังๆสักทีวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสอ่านแล้วพออ่านเนี่ยผมรู้สึกว่าสำหรับคนเป็นแฟนคลับมุราคามิยังไงก็ไม่น่าพลาดอยู่แล้วครับสำหรับเล่มแรกของมุราคามิที่2ก็คือเล่มนี้โครงสไตล์ของมุราคามิครับมันจะมีไม่กี่อย่างครับมุราคามิชอบอ่านหนังสือฟังเพลงคลาสสิกแล้วก็มีเรื่องการพูดเรื่องอย่างว่าเป็นครั้งคราวคือใครเนี่ยชอบมุราคามิการเขียนสไตล์มุราคามิยังไงก็วางไม่ลงอยู่แล้วแต่ถ้าใครไม่ชอบก็แน่นอนครับไม่ชอบแน่ๆคือหากคุณเป็นแฟนมุราคามิ ยังไงที่สุด เรียกได้ว่าขยันเขียน คือถ้าคุณลองดูเขาออกนวนิยายมาตลอด คุณจะไม่ต้องรอเก้อเลยว่าคือแบบของเขาจะออกมาเมื่อไหร่โน่นนี่นั่น เพราะว่าผ่านไปปี 2 ปีอ่ะมาอีกแล้ว คุณยังไม่ทันอ่านเล่มที่แล้วแต่เขาจบ นี่คือข้อดีของมุราคามิเลย คือไม่ทำให้เรารอเก้อจนเกินไป จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวหนังสือสดับลมขับขานของฮารุกิ มุราคามิ คิดว่าหลายๆคนคงอาจจะเคยอ่านเล่มนี้แล้วเพราะว่าออกมานาน หรือว่าใครที่ไม่เคยอ่านเลยก็ตามเหมือนผมที่เพิ่งอ่านครั้งแรกนะเพิ่งอ่านจบไปไม่กี่วันนี้เลย ก็คุณก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับ แล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตาม ก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปสำคัญ รวมถึงที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วย และสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่สำหรับช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผม สวัสดีครับ